สวัสดีครับวันนี้เราจะมาปั่นจักรยาน
แบบไหนจักรยานยังไงมันเป็นยังไง
ก็เอาไปใส่ขวดน้ำ
ไหนคนไหนไหนคนน้ำเป็นยังไงลูก
ขวดโออิชิตัน
กดอิชิตัน <laughs> รถแต่งเหรอ อันนี้คือรถแต่งไหมลูก
จ้า
อ่ะเตอร์จะขับตรงนี้แค่นี้พอนะโอเคไป โอ้ตาย <laughs> การการเบรกอะเบรก เอาใหม่อีกรอบใหม่อีกรอบ มันเป็นไรอะ ไหนแม่ดูดิโอ้
มันเป็นจักรยาน
มันเป็นยังไงลูกมันอ๋อมันเกิดเสียงดังเตอร์เตอร์ อ๋อมันเหมือนรถมอเตอร์ไซค์เหรอรถนี่รถแต่งจักรยานใช่ไหม สไตล์น้องคอปเตอร์นะเอาแต่งเอาไปไหม สิยกหลอดดิฮะเนี่ย เบนเทนด้วย เอาไปเตอร์ อีกรอบนึงอีกรอบนึงลูก โอ้ โอ้ เบรก อ่ะขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับ